เดี๋ยววันนี้จะทำให้สุดฝีมือเลย เพื่อนบ้านใหม่จะได้ประทับใจ
คุณพลอยคะ
เอามาจังไหนคุณแก้ว หอมมาก่อนหอมมาก่อน
คุณพลอยคะพอดีแก้วมีกะหรี่ปั๊บมาฝากอะค่ะ
เอาบอเข้าไปข้างในก่อนขันตามมา
ค่ะ นี่ค่ะคุณพลอย
อืมคือเป็นตาแสบแท้ค่ะถามแป๊บหนึ่งนะคัน นี่ค่ะ ลองซิมเบิงเด้อคุณแก้ว
คุณพลอยลองชิมดูนะคะ
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
อร่อยมากเลยค่ะ ไม่เคยทานอร่อยอย่างนี้เลย
กะหรี่ปั๊บคุณแก้วนี่ก็แซ่บแซ่บเลยค่ะบ่ฮู้ว่าเอาสูตรมาแต่ไส
เป็นสูตรของคุณแม่แก้วเองค่ะ ถ้าแกได้ยินอ่ะคงภูมิใจน่าดู
แก้วแก้ว ตื่นได้แล้วลูกสายแล้ว
รู้แล้วเรียกเรียกหนาน่ารำคาญเรียกอยู่ได้
วันนี้น่ะแม่ทำกะหรี่ปั๊บของโปรดหนูด้วยนะลูกเอาไปกินที่โรงเรียนด้วยสิ
ไม่เอาอ่ะ เบื่อ
เดี๋ยวสิแก้ว
เฮ้ยแก้วก่อนกลับบ้านเราไปเที่ยวกันก่อนดีป่ะแก
ได้ดิแล้วขี้เกียจกลับบ้านเหมือนกัน
โอเคปะ
แม่หนูกลับมาแล้ว แม่ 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 แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่ไหน แม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ในนี้เปล่า แม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่ รู้แล้วเรียกอะไรหนาน่ารำคาญเรียกอยู่ได้ ไม่เอาอ่ะ เบื่อ
เดี๋ยวแก้ว
แม่ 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 แม่ไปไหนมา หนูนึกว่าต้องเสียแม่ไปแล้ว
แม่ไม่ได้ไปไหนมาลูก แม่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
คุณแก้วเป็นอหย่างค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เอาอีกไหมคะ เดี๋ยวแก้วทำมาให้อีก
อุ้ยพอดีเลยค่ะ มื้ออื่นอยากจะ
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูก
อืม วันเนี้ยหนูทำกะหรี่ปั๊บสูตรแม่ ให้เพื่อนบ้านกินด้วยแหละ เขาบอกว่าอร่อยมากเลยอะแม่
จริงเหรอ เก่งจังเลย
อืม